ลักษณะนิ้วของคุณอาจบ่งบอกถึงแนวทางที่สมดุลระหว่างความสามารถในการสื่อสารและการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม บุคลิกเด่นๆของคุณคือจะมีความยืดหยุ่นระหว่างความแข็งกร้าวและความอ่อนโยน รวมถึงมีความสมดุลในการแสดงออกคุณไม่ใช่คนที่ขี้อายแต่ก็ไม่ใช่พวกแนวหน้าหรือหัวหน้าในกิจการต่างๆความสมดุลของนิ้วลักษณะนี้ชี้ให้เห็นว่าคุณอาจมีระดับความสามารถในการปรับตัวที่ดีมากๆและสามารถเชื่อมโยงเป็นผู้ประสานงานกับผู้อื่นได้ดีโดยไม่ต้องเสียสละในความเป็นตัวของตัวเองหรือเสียสละความต้องการของตนเอง สามารถสรุปได้ว่าคุณอยู่ในกลุ่มคนที่อาจเก่งกาจในด้านต่างๆอาจเหมาะสมกับบทบาทที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการทำงานอิสระและการทำงานเป็นทีม เช่น การจัดการโครงการหรือการให้คำปรึกษาจากลักษณะสัดส่วนของนิ้ว สามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และเชื่อถือได้ คุณมีลักษณะบุคลิกที่เด่นชัด คือคุณจะเป็นคนที่มีทักษะทางด้านการสังเกตหรือเป็นคนช่างสังเกตที่ดี คุณชอบที่จะคิดทบทวนสิ่งต่างๆ อย่างละเอียดรอบคอบก่อนลงมือทำงานเสมอ ดังนั้นเรื่องต่างๆที่คุณทำจึงมักประสบความสำเร็จ ในด้านความรักของคุณเมื่อคุณได้ตกหลุมรักใครสักคนแล้ว คุณจะให้ความสำคัญกับคนที่คุณรักอย่างมาก แต่กระนั้นก็ไม่ได้ถึงกับหลงไหลคลั่งไคล้อย่างเอาเป็นเอาตาย คุณจะเป็นคนที่ใส่ใจกับคนรักเป็นอย่างดี แต่ก็จะไม่มากไปจนทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอึดอัด เรียกง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่มีความรักแบบเว้นระยะ หากเมื่อเกิดเรื่องผิดพลาดใดๆกับความรัก คุณก็มักจะสามารถยับยั้งความรู้สึกได้ดีกว่าคนอื่นๆ ซึ่งคุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้เก่ง ด้วยลักษณะนี้ไม่มีใครที่จะสามารถและเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ง่าย และด้วยที่คุณเป็นนักคนที่คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ประกอบกับนิสัยช่างสังเกต การตัดสินใจของคุณในเรื่องใดๆจะถูกกลั่นกรองออกมาจากสมองอย่างรอบคอบมากกว่าการตัดสินใจด้วยความรู้สึก คุณจึงมีลักษณะแนวคิดที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ดีทั้งการงานและความรัก อาชีพที่เหมาะสมกับลักษณะบุคลิกของคุณคืออาชีพที่ต้องใช้ความสามารถทางกายภาพหรือร่างกาย ด้วยความเป็นคนมีร่างกายที่เข้มแข็งเหมาะกับการเป็นนักกีฬา และคุณเป็นคนที่ต่อสู้งานหนัก เป็นคนขยันขันแข็ง และเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ นิ้วกลางที่ยาวขึ้นเกี่ยวข้องกับจรรยาบรรณความรับผิดชอบในการทำงาน การลงมือปฏิบัติงานแบบจริงๆจังๆและรวมถึงความใส่ใจในรายละเอียดของการทำงานในขณะที่นิ้วชี้และนิ้วก้อยที่สั้นอาจบ่งบอกว่าบุคคลนั้นมีความเป็นอิสระและชอบคิดวิเคราะห์น้อยลงแต่ก็มีทักษะทางการปฏิบัติ ความใส่ใจในรายละเอียดของงานและการทำงานหนักเช่นวิศวกรรมการก่อสร้างหรือเกษตรกรรม นอกจากนั้นคุณอาจเก่งในสาขาอาชีพที่ต้องใช้อารมณ์ความรู้สึกมาช่วยในการทำงานขององค์กรและช่วยในการวางแผนทำงาน เช่น การจัดการโครงการหรือโลจิสติกส์คุณมีความสามารถโดยธรรมชาติในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนและแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือการตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนายดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง